สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม BTABENZ นะครับ วันนี้เราจะไปลวกไข่กันนะครับ ลวกไข่ยังไงให้มันดูน่ากินน่ากินนะฮะ ไปทำกันเลยนะครับ ตอนแรกตั้งน้ำร้อนใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่ลงไปแบบสวยๆอย่างเงี้ยครับ จากนั้นก็นำไข่ของเรากี่ฟองก็ได้ครับ น้ำกำลังร้อนใส่ลงไปเลยนะครับ หรือน้ำเดือดเราใส่ลงไปก็ได้นะครับ แล้วก็รอครับ รอประมาณสองนาทีครับ จากนั้นเราก็แกะได้เลยครับ เราก็จะได้ไข่ลวกแบบนี้นะครับ ผมใช้สองนาทีน้ำอุ่นๆนะฮะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เจาะลงไปฟืบ อื้อหือ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ